สวัสดีค่ะ รู้ยังระวังไว้นะคะกับเฮโลโฮฮิวค่ะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องมาเตือนนะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากจะติดคุกจนหัวโตเนี่ยก็อย่าไปทำแบบนี้เด็ดขาดเลยค่ะสำหรับคนที่คิดจะไปรับงานขนแรงงานต่างด้าวนะคะ ไม่ว่าจะเข้าประเทศหรือว่าจะพาออกประเทศ หรือจะให้ที่พักพิงก็เหอะนะคะ อย่าเห็นแก่เงินที่ได้มาง่ายๆเลยค่ะ โดยไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมานะคะ ยิ่งในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแบบนี้เนี่ยโทษหนักนะคะบอกเลย ซึ่งทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังคงเข้มงวดในเรื่องนี้อยู่ค่ะ ตรวจตาตามแนวชายแดนนะคะ แต่ก็ยังมีผู้ที่ลักลอบกระทำผิดให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้มีการแถลงผลการปราบปรามขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในรอบ 6 เดือนนะคะ ตั้งแต่ 1 มกราคมถึง 11 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ซึ่งสามารถจับกุมคนงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร โดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยจำนวน 14,258 ราย ผู้นำพาคนต่างด้าวโดยผิดกฎหมายจำนวน 137 ราย ผู้ช่วยเหลือซ่อนเร้นคนต่างด้าวโดยผิดกฎหมายจำนวน 336 ราย นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถจับกุมเครือข่ายหรือว่าขบวนการลักลอบนำพาช่วยเหลือจำนวน 152 เครือข่ายค่ะ ยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามพฤติกรรมอีก 67 เครือข่ายนะคะ โดยมีเครือข่ายรายสำคัญที่ดำเนินคดีไปแล้วนะคะ เครือข่ายโรฮิงญาดอนเมือง เครือข่ายเจ๊เพชรกาญจนบุรี เครือข่ายหมูทองเถากาญจนบุรี เครือข่ายเจ๊กบมุกดาหาร เครือข่ายฟ้าซินมาทู สงขลา โดยมีเครือข่ายที่ดำเนินคดีล่าสุดเนี่ยได้แก่เครือข่ายของนายอุลิมเมยค่ะ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ลักลอบจากทางช่องทางธรรมชาติที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ เข้าสู่พื้นที่ชั้นใน โดยเป็นตัวการธุระจัดหาเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการประสานงานนำส่งแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายค่ะ เกี่ยวข้องกับขบวนการขนคนจีนในพื้นที่หลายภูมิภาคของประเทศเลยค่ะ ซึ่งบทลงโทษเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 100,000 บาท ถ้าจำคุกเนี่ยก็มีตั้งแต่ 2 ปีจนถึง 10 ปีกันเลยค่ะ บางคนก็รู้นะคะว่ามันผิดกฎหมายแต่ก็ยังทำกัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่ได้นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมเลยค่ะ ไม่นึกถึงผลกระทบที่จะตามมานะคะ ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีโรคระบาดอีกด้วย ในกรณีที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องปล่อยปละละเลยนะคะ ให้มีการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวแบบผิดกฎหมายเนี่ย ตอนนี้เนี่ยได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะคะ โดยมีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เนี่ยเป็นผู้กำกับควบคุมดูแลผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ ซึ่งขณะนี้เนี่ยมีข้าราชการตำรวจที่เข้าข่ายกระทำความผิดวินัยนะคะจำนวน 29 ราย ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงไปแล้วเนี่ยจำนวน 4 ราย อยู่ระหว่างสืบสวนข้อเท็จจริงจำนวน 18 รายค่ะ ส่งให้ต้นสังกัดดำเนินการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยจำนวน 7 ราย และมีข้าราชการฝ่ายอื่นๆอีกจำนวน 4 รายนะคะ ได้ส่งเรื่องให้ผู้บังคับบัญชาการต้นสังกัดดำเนินการต่อไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ทำความผิดเนี่ยก็ต้องรับโทษกันไปนะคะ ยิ่งกระทำความผิดในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด-19 แบบนี้เนี่ย มีโทษความผิดถึง 3 ฉบับกันเลยนะคะ ฉบับแรกเนี่ยก็คือพรบตรวจคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 ค่ะ ฉบับที่2เนี่ยก็คือเป็นพรกฉุกเฉินนะคะ ส่วนฉบับสุดท้ายเนี่ยเป็นพรบควบคุมโรคค่ะ รวมๆกันแล้วเนี่ยโทษแต่ละฉบับเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ และกลับมาพบกับรู้ยังระวังไว้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ